เออ
อยากจะเป็นพระเอกอยู่ พี่สาวอยู่ด้วยกันเนี่ย
พ่อแม่มันเลิกกันหมดแล้ว เลิกกันมื้นแล้ว ต่างคนต่างมีครอบครัวใหม่หมดแล้วค่ะ พ่อแม่
ก็ ก็น้องน้องคนนี้ก็มาอยู่กับป้า
อยู่ตั้งเหมือนน้อยมาละ อย่างนี้นะ
หลานชายนี่อาศัยอาศัยอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันเนี่ยสองคน หกโมงก็ต้องไปทำงานหกโมงแรงมา ห้าโมงแล้วก็ ที่เลิกเลิกทำงานมานะ เราด้วยกันท่านเจ้าเปลี่ยนมันลูกทหารมาใหม่ ทหารแล้วก็ซุ้มกันกินเหล้าหมูหมอแล้วก็ป้ากันไปแอวนั่นอาหารอยู่เขาอ่ะ ใจเขาเจ้าเขาก็ลุกไปถาม แล้วตังว่าบ้านตังว่า ก็มาด้วยกันเนี่ยมันเมียบ้านที่ใกล้ว่ะ ก็มีเนาะ มีอ่ะ ก็กินของไงโลกขนาดน่ะ คนทำงานของท่าน เออ หันกระเป๋าปูขึ้นมาอีกว่ะ โทรมาหา แกบ้านที่สวยยังไม่ได้ค่ะ
ยังติดใจสาเหตุการตาย
มันไม่ใช่ใจยังอ่ะ
พอดี วันนั้นผม เพื่อนผมพาไป ลดลงใช่ไหมพี่
ครับ
ครับ แล้ว ผมสลบได้สักแป๊บหนึ่งแล้วพื้นมา ปุ๊บเพื่อน มันมีอะไรไม่รู้พี่ แบบว่า อันเนี้ยดึงขึ้นมา แต่เห็น
ดึงใครดึงใคร
แต่เห็นวัยรุ่นนะ
ดึงเราใช่ไหม
ครับใช่ครับ
อ๋อ
แบบว่ากลับบ้านเลยอ่ะ
คือเราก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านเลย
ผมก็ไม่รู้ไม่แน่ใจครับแต่ว่ากลับมาสองคนนะครับ
อืม
ครับ
ขับรถไว้ขนาดบอกว่าจะไปขับไว้จะไปขับไว้ก็เลยมันก็ว่าตกพุ่นเลยก็สลบถึงกูแล้วมันก็บ่ฮู้ว่าตัง นี่นะแล้วก็ที่ว่าแล้วก็เนี่ยจะแดม พื้นขึ้นมาก็ขับรถมาบ้านว่าจี้ก็มาตังซ่อนมันละละว่าอีเรียกเอาผู้ดังเต็มบดว่าอี ว่าจี้อะ
คือออกออกไปเที่ยวด้วยกันมา
เจ้า ไปด้วยกันมานะ มันก็ว่าตึกเอี้ยอู้แม่พังเนาะ ตอนเตียนลูกร้านอาหารมาแต่ไอ้ตังคนขับมาที่ว่าตกลงไปแล้วนะ ตกมาแล้วแล้วที่นี่พื้นขึ้นมามันก็บอกว่ามันขับมาขับมามันก็ว่าแล้วก็เนี่ยมาตังมาตังก็ซ่อนมาละร้อยอย่างแม่บ้านมาละร้อย มันก็ว่าเต่าเอี้ย แล้วพอดีจะย่างมาหาป้าผีออกมามันได้กว่าผีก็คืนมันเด็กอยู่เนี่ย เนี่ย แล้วเขาก็จมอยู่ว่าเออถ้ารับแล้วห้องมันนอนมารับอย่าง เอี้ย ก็เดียวที่ลูกอยู่